เรามาเจอเห็ดหนังไก่ด้วยนะคะ เห็ดหนังไก่นี่อร่อยเลยค่ะ พี่ๆน้องๆ นี่นะคะ ลักษณะเขาใต้ดอกจะเป็นเหมือน ขนไก่นะคะ คนไทยก็เรียกกันเองนะคะ ว่าเห็ดหนังไก่ เจอหลายดอกอยู่นะคะ กำลังสวยกำลังอร่อย ถ้าถามวันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง คือมันอร่อยกว่าเห็ดเหลืองมันปูค่ะ เห็ดนี้โรงงานก็รับซื้อนะคะ แต่ว่าวันไม่เคยได้เยอะสักครั้งเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็ได้แบบแค่พอกินนะคะ อันนี้เป็นดอกเริ่มต้นของเขาจริงๆ แล้วดอกเขาจะใหญ่มากเลยค่ะ ช่วงนี้เราจะเริ่มเจอเห็ดชนิดอื่นแล้วนะคะ เห็ดหนังไก่เราจะต้องเก็บแยก ใส่ถุงต่างหากไม่ให้เขาปนกับเห็ดเหลืองค่ะ เพราะว่า ครีบขนที่อยู่ใต้ดอกเห็ดมันจะร่วงค่ะ แล้วก็ มันจะไปติดเห็ดเหลืองเห็ดชนิดอื่นๆนะคะ เราเวลาเก็บแล้ววันจะรู้ว่าเห็ดชนิดไหนที่เราจะต้องแยก เอาไปใส่ต่างหากนะคะ เห็ดหนังไก่แหละหนึ่งชนิดเลย อันนี้คือ ถ้าพูดตามภาษาบ้านเรา โอ้โห เนี่ยนะคะ ไม่ทันแมลงค่ะ วันเก็บไปด้วยเช็คไปด้วยนะคะทุกคน คือถ้าดอกไหนกินไม่ได้ก็คือเอาไว้ในป่าเนี่ยแหละค่ะ เห็ดหนังไก่เนี่ยเขาจะดอกใหญ่เท่าฝ่ามือนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือกำลังอร่อยกรุบๆกรอบๆเลยค่ะ ถ้าได้เยอะก็เดี๋ยวจะไปทำพล่าเห็ดให้ชิมนะคะ พี่ๆน้องๆ นี่อันนี้ดอกสวย เราตัดที่ฐานมันแล้วเราจะเห็นว่า มีแมลงกินไหม สวยเลยค่ะ สวยมากสวยมากแบบนี้ นี่นะคะ ไปต่อจ้า เห็ดหนังไก่สวยมากค่ะ วันจะเก็บไปตากนะคะทุกคน นี่วันอยากให้ทุกคนได้ชิมค่ะ แต่มันก็จะตากแบบ แห้งช้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะหนาค่ะ แต่ว่าอันนี้คือแบบ สวยๆเลยค่ะภาษาสวีเดนเรียกว่า Blek_Taggsvamp นะคะ รสชาติและความอร่อยคือ อร่อยกว่าเห็ดเหลืองค่ะทุกคน แล้วก็แพงกว่าด้วยนะคะ แต่มันเก็บไม่เคยได้ขายสักทีค่ะ เพราะว่า น้ำหนักมันเบาแล้วมันมีไม่เยอะค่ะ ถ้าเทียบกับ เห็ดเหลือง มันก็จะเก็บไปกินซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ต้องเก็บใส่ถุงต่างหาก เพราะว่าใต้ดอกนะคะ มันจะเป็นขุยๆค่ะ ก็ตัดยาวไปเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา <laughs> เรียกว่าไม่มีเวลามานั่งเล็มค่ะทุกคนเนี่ยมันเล็มคือแบบเนี้ย เอาตามความสะดวก ความถนัดแล้วก็เวลาที่เรามีค่ะ เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายอะไรประมาณนั้น ไม่ใช่วันนะคะ ยอมเสียไปเลยตั้งแต่ต้น <laughs> สบายใจ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ เห็ดหนังไก่ค่ะ โอ๊ย โอ้ย กลุ่มสวยๆ ดอกสวยๆเลยค่ะ เป็นดอกไม้ไหมพี่น้อง มันจะแตกง่ายนิดนึงนะคะ เวลาเก็บต้องเบามือมากๆ ต้องแยกใส่ถุงค่ะ เพราะว่าตะกร้าวันเอาไว้ใส่เห็ดเหลืองนะคะ เห็ดมันปูค่ะ ขึ้นเป็นดง ฟังค่ะ ฟังเสียงพิมพ์ชนกทุกคนเอ้ย น้องพอใจก็กรี๊ดไปกับเขาด้วยนะคะทุกคน ส่วนวันปีกวิเวกมาอยู่คนเดียวจ้า <laughs> อยากให้น้องเขาเก็บไปนะคะ วันเคยเก็บแล้ววันก็เลย อยากให้ทุกคนได้เห็ดหนังไก่เขาทุกคน ซึ่งขึ้นเยอะแบบนี้เลย เยอะมากนู่นค่ะขาวๆไปนู่นนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันพาเก็บทีละจุดค่ะ แล้ววันเจอแบบเป็นกลุ่มใหญ่สวยมาก เดี๋ยววันคงจะแยกตะกร้านะคะ วันคิดว่าได้เต็มตะกร้าค่ะ แยกเห็ดเหลืองออกดีกว่า สวยมากทุกคนจ้า เห็ดหนังไก่ค่ะ ได้ทำเป็นคลิปเลยนะคะ ว่าปีนี้ วันไม่ค่อยได้เจอเยอะๆแบบนี้นะคะ เรียกว่าเจอเยอะแหละ แต่เรามาไม่ถูกจังหวะ เห็ดมันจะแก่หมดค่ะ แล้วก็หนอนจะกินหมด แต่ตรงนี้คือไซส์สวยเทวดามากทุกคน สวยเป็นนางฟ้าเลยค่ะ เยอะมากทุกคนจ้า อาจจะเต็มตะกร้าได้จ้า ลุ้นไปกับวันนะคะ อันนี้ไม่น่ารอด อุ้ยได้เดะ ได้เดะนะ ภาษาบุรีรัมย์เด้อ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยไม่ได้ค่ะ เราวันเก็บขายนะคะ ต้องเช็คค่ะทุกคน คือเวลาเขาอยู่กับมือเรา เราจะรู้ค่ะว่าเห็ดไหนสวยไม่สวย ประสบการณ์เนาะ เก็บเห็ดขาย10 ปีแล้วค่ะ สวยมากทุกคนจ้ะ
แต่ละที่แต่ละเห็ดมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะพี่น้อง จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่กำนันเรามานู่นเนี่ย
ป่านั้นน่ะพิมพ์ต้องเดินต่อไปจากที่พิมพ์กรีดอ่ะ เดินไปเลย เดินขึ้นเดินลงแบบนี้ ไม่ขึ้นฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีแล้ว ป่าเขาถูกตัดหมดละ หรือว่าจะรอพี่ ให้พี่เก็บเห็ดหนังไก่ฟินๆก่อน โอ้ย พิมพ์เอ้ย เดี๋ยวได้กรี๊ดอีก เดินต่อไปอีก สวยมากทุกคน มันค่อนข้างตัดขายากค่ะเนี่ย หลายๆคนเขาก็ไม่ค่อยเก็บขายนะคะ มันเบาๆค่ะ แต่ได้นะคะ <laughs> สวยมาก เรามีเด็กอายุ 7-8 ขวบมาเดินด้วยนะคะวันนี้ แต่วันมีสเปรย์ฉีดยุงให้น้องแล้วค่ะ ลูกสาวแม่น้องพอใจนะคะ นั่นก็คือน้องพอใจเองจ้า ฮะ ฉันยังอยู่กับเห็ดหนังไก่อยู่เลย เต็มตะกร้าน่ะ เยอะมาก ฉันไม่เคยเจอเยอะแบบนี้ ฉันถึงบอก แพงด้วยเธอ เออ แพงกว่าเห็ดเหลือง มาลูกมา มาดูเห็ดหนังไก่กับป้า ว่าหนูเคยเก็บหรือยังเห็ดหนังไก่ เออ นางตลก สนุกไหมลูก มากับป้า เดี๋ยวป้าพา เดี๋ยวนุช
ให้นางแย่งช่องแม่นางแล้ว
ฉันเห็นเธอเสี้ยมเด็กแล้ว
เออ แย่งช่องแม่เลยลูก รู้ป่ะ
จบคลิปรวมเก็บเห็ดหนังไก่ปี 2022 ขอขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ